ครับผมเองเคทีเอ็นที่เคยขอแบบคลิปอีกคลิปหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะมารีวิว หนังสือมังงะครับผม เล่มวันพีซเก้าสิบหกจะล่าสุดแล้วเล่มเก้าสิบเจ็ดเป็นล่าสุดแล้วครับผม ก็ผมซื้อมาที่คลังเออไม่ใช่ใช่ทอไม่น่าทำที่วันโคราช ซื้อมาที่เออหนังสือสะสมครับผม ผมเพิ่งซื้อมาครับมากับสตาร์เนี่ยแต่ว่าผมอยากจะดูเฉย แค่อยากให้ผู้ครองดูไม่ใช่ไม่มีอะไร นะราคาเจ็ดสิบบาทครับผม ซะหน่อยเจ็ดบาทนะ ก็ ด้านหลังก็เหมือนกับมังงะทั่วๆไปนะฮะ ทั่วไปนั่นแหละ เนี่ย เหมือนมังงะนะครับผม ก็ใครฝากกดไลค์กดแชร์กันสักอยากซื้อมังงะอะไรก็ได้ครับ ที่ทำไม่ใช่ ทำงานที่วันโคราชครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับผมถ้าคุณมีหนังสือ ขายผมเลยนะครับ โอเคครับผม บายนะครับบ๊ายบาย